สวัสดีครับ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดรายการเทพบอลคัดแนวทางในนี้ทั้งหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นศึกกระชับมิตรทั้งหมดเลย ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วอย่างเลยใครที่อยากเข้ากลุ่มของเรานะครับไปดูใต้ description ได้เลย แล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเปิดหัวไปที่คู่แรกครับเป็น Nottingham Forest ครับเจอกับทางมิลวอลนั่นเองคู่นี้นะครับผมเจอกันมานัดล่าสุดก็เป็นทาง Nottingham นะผมชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เองแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มก่อนจบฤดูกาลของ Nottingham Forest ครับหรือในเรื่องของศึกกระชับมิตรมาเนี่ยเขาก็ชับมิตรมาสองเกมครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งฟอร์มโดยรวมดูไม่ได้แย่เลยครับกลับกันกับมิลวอลครับที่เขาชับมิตรมาแล้วสี่เกมครับโดยการที่ชนะสองเสมอสองก็ต้องบอกว่าเป็นสองทีมที่ฟอร์มกระชับมิตรดูดีกันทั้งคู่ครับแต่ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับวันนี้ Nottingham Forest ขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูทุกอย่างดูสดใสครับแต่เรารู้อยู่แล้วว่าทาง Nottingham Forest เนี่ยหน้าดีหลังรั่วครับผมเลยมองว่าคู่นี้สกอร์สูงยังไงก็ไม่ผิดหวังครับมิลวอลเองก็จบสกอร์ดีเหมือนกันนัดนี้ขอมองไปที่ทางสูงคู่ Nottingham Forest ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางชูรี่ครับเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสี่ เลยแต่ถ้ามาดูในเรื่องของฟอร์มของทางชูบุรีครับในการแข่งขันกระชับมิตรไปสองเกมเนี่ยเสมอมาหนึ่งครับแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดก็แพ้กับเบอร์มิงแฮมนั่นเองกลับกันกับเลสเตอร์ครับที่เพิ่งกระชับมิตรไปเพียงแค่นัดเดียวครับโดยการที่บุกไปชนะเบียริวมานะครับผมแต่ถ้ามองจากเรื่องมาตรฐานโดยรวมแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเลสเตอร์ดูมีอะไรที่มันดูมากกว่าเยอะมากๆครับและวันนี้เลสเตอร์ขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูหนึ่งประตูเสมอตัวครับแต่ประตูที่สองมาเมื่อไหร่ทุกอย่างดูสดใสครับนัดนี้ผมขอเชียร์ไปที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับเซลติกนั่นเองคู่นี้นะครับผมเจอกันมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบหก ครับก็เป็นทางซิตี้ครับไม่ชนะเซลติกเลยแต่ถ้ามองในเรื่องของหน้าปัจจุบันนี้ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในศึกเอฟเอคัพนะผมที่เขาแพ้นัดล่าสุดมาก็คือแพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองแต่ก่อนหน้านั้นครับเขาก็ชนะเวสต์แฮมชนะสเปอร์ครับแมนที่ดูมีมาตรฐานที่ดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับกับกันนะผมกับทีมอย่างเซลติกครับในการแข่งขันมา ยี่สิบ เกมเนี่ยเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับแพ้แค่ให้กับฮาร์ตครับก็เป็นสองทีมที่ฟอร์มร้อนแรงดีกว่านะผมแต่ถ้ามองเรื่องของขนาดทีมและฟอร์มณปัจจุบันและก็ดีกรีทีมที่เป็นใช้คำว่าทีมที่ดีที่สุดในโลกนะปัจจุบันนี้นะครับผมก็ต้องยอมรับว่าแมนซิตี้ดูเหนือกว่าจริงๆครับถ้าให้เลือกเชียร์จริงผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็น่าจะถล่มได้แบบยับยับครับวันนี้ขอจิ้มไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปได้ทั้งหมดสามคู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ